สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เย้ แหมก่อนอื่นเลยนะครับ เจอกับเราแบบนี้แล้วต้องกล่าวคำว่าสุขสันต์วันลอยกระทง
ค่ะ คุณคะ
ฮะ
ที่เตรียมไว้เราจะต้องพูดว่าเป็น Happy New Year นะคะ
อะไรอ่ะ อ้าวเหรอ
มาขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ
ใช่
และเราสองคนก็ขอกล่าวคำว่า Happy New Year อีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางกา
ใช่แล้วนะครับ
ร
สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
จ้ะ
วันนี้อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ กับ Wachirayont Channel ครับ
จ้ะ
ศูนย์รวบรวมรถมือสองนะครับ ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี
โอ้โห
แล้วที่นี่เนี่ยเป็นการรวมรถมือสองคุณภาพดีคุณภาพเลิศคุณภาพเด็ดๆเอาไว้มากกว่า
ค่ะ
200 คั
โอ้ my god
น เอาล่ะ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นสำหรับคลิปนี้เลยดีกว่านะครับว่ามีรถคันไหนจะมาแนะนำอยู่ด้านหลังของเรานั่นเอ
จ้ะ ตื่นเต้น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 คุณผู้ชม
งอุ้ย
Honda Accord ปี 2013 ค่ะ กับ Honda Accord 2.0 EL i-VTEC Sedan
แน่นอนนะครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีดำดูดุดูเท่มากๆ
ว้าว
รวมไปถึงกับอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือล้อแต่งเป็นล้อแม็กสวยงามเลยทีเดียวเกิดว่าดูจากด้านหน้าก็จะเห็นด้วยนะครับว่าไฟหน้าก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยด้วย
ค่ะคุณพูดแต่ภายนอกคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มอยากรู้แล้วว่าภายในคันนี้จะดูใหม่
ภายในของเราเหรอ
ภายในของเราไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วค่ะคุณแต่ว่าภายในของ
อ๋อ
Honda Accord คันนี้ค่ะมีเต็มไปด้วยออปชั่นและใหม่แน่นอนสำหรับใครที่ชอบความเท่ความ smart ถ้าพร้อมแล้วตามเราสองคนมาเล
มาเลยครับ
ย
นี่นะครับสำหรับบรรยากาศด้านในนะครับอย่างแรกเลยทีเดียว
โอ้ย
เรามาดูนะครับบริเวณจุดของคนขับกันก่อนดีกว่านะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบมัลติฟังก์ชันครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะปรับแต่งเสียงต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าใครที่เป็นการติดต่อรับสายงานโทรศัพท์ สามารถที่จะรับสายตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะแผงคอนโซลหน้ารถที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีความ smooth มากๆนะครับในเรื่องของการตัดสลับระหว่างหนังกับตัวอีกหนึ่งวัสดุของเราที่เป็นลายหินอ่อนนั่นเอง
ถูกต้องค่ะเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับผู้ขับรถแล้วก็ผู้โดยสารคันนี้นั่นเองค่ะรวมถึงบริเวณพนักวางมือเขาก็มาพร้อมกับเกียร์ automatic ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่เป็นของ Accord นะฮะนั่นก็คือเบาะเป็นเบาะแบบไฟฟ้า
โอ
นะครับก็สามารถที่จะปรับได้แบบ
้ โอ
smooth มากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบาะไฟฟ้านั่นเองเห็นไหมฮะ
้ โอ้
smooth แบบสบายๆอีกหนึ่งอย่างนะครับวัสดุของเขาเป็นแบบเบาะหนังนะฮะ ลุกขึ้นมาทำงานก่อน ลูกโอ้โหแม่โอ้สบายมากๆ แล้วที่สำคัญนะแอร์เย็นมากๆเลยทีเดียว ใครที่เป็นสาวๆเนี่ยชอบแบบว่าเก็บของต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหม
เอาดิฉันเลยดิฉันเป็นสาวแล้วก็แบบของเยอะ
เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่าเรามีช่องเก็บของกี่ช่องบ้าง เริ่มต้นอ่ะตรงนี้ก่อนละกัน นี่ห้องโดยสารนะครับ
เดี๋ยวคุณคะ
ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวอะไรเนี่ยมีคนลืมของเหรอ
ทุกคันเขาจะมี หนังสือคู่มือให้ด้วยนะคะ
คันนี้มีให้ด้วย
หรือที่เราเรียกกันว่า book service นั่นเองจ้า
ใช่แล้วนะครับนี่หนึ่งช่องนะครับ ขึ้นมาขยับมาด้านบนตรงนี้นะครับ ใส่แว่นตาได้นะฮะหรือว่าคุณผู้ชายจะซ่อนเงินภรรยาก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ซ่อนไม่มีค่ะเพราะดิฉันรู้ทัน
นี่ยังไม่หมดครับ นี่ครับ ตรงนี้มาอีกหนึ่งช่องนะครับ
อีกหนึ่งช่องซ่อนตังเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะใส่กงใส่แก้วอะไรก็ได้ แต่ว่านี่ด้านในครับสามารถที่จะต่อเป็นที่จุดแบบว่าจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่เสียบชาร์จแบต มีการรองรับนะครับสาย USB และ AUX ครับบริเวณช่องเก็บของด้านในของเรานั่นเอง ไม่ต้องมายุ่งกับแผงคอนโซลด้านหน้ามันจะเป็นสายระโยงระยาง
คุณคะ ยังไม่หมดค่ะ
ทำไมจ๊ะ
เรามาดูบริเวณนี้นะคะนี
เฮ้ยจะเยอะอะไรขนาดนั้น
่ ฝั่งนี้ โอ้
โอ้โห
ย
นี่ก็คือลึกมากๆก็คือหนึ่งฝ่ามือเลยทีเดียว
ได
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ
้
นี
นี่มี่ช่องแอร์ตรงนี้ด้วยนะคะบริเวณที่วางแขนตรงกลางตรงนี้เนาะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ก็เย็นสบายแน่นอนคุณแล้วก็ด้านหลังนะคะเช่นเดียวกันเลยนะคะก็เป็นเบาะหุ้มหนังแบบนี้นั่งสบายๆไม่ร้อนแน่นอน
ตามสเปคของ Accord นั่นเองครับ อย่างที่บอกแล้วว่า Accord ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ค่อนข้างจะ
จ้า
Luxury เลยทีเดียว
จ้า
ในราคาเบาๆครับ แต่ว่าคุณจะได้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยโหระดับ High Class เลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของการปรับเบาะไฟฟ้า หรือการเซตนะครับเป็นแบบเก้าอี้นะฮะหรือว่าเบาะขับของคุณเนี่ยว่าจะเป็นเซตแบบว่า 1 2 3สำหรับคนขับต่างๆนะครับว่าคุณเนี่ยอยากจะอยู่ในระดับไหนขับรถไกลขับรถใกล้รับรองสบายเลยทีเดียวนะครับคันนี้น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะรถรุ่นนี้คุณกำปั้นคะว่าด้วยเรื่องของราคานั้นเราขออนุญาตเลยละกันเราจะบอกราคาในรถคันนี้เพราะว่าเรานั่งอยู่นี้เราเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
ระบบแอร์ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ มาในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้น
แล้วที่นี่ออกรถง่ายนะคะคุณสามารถมาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะในเรื่องของเอกสารเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลคุณอย่างดีและที่สำคัญรถคันนี้ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือคุณเราได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรคไว้หมดแล้วจ้า
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูรถอื่นๆเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะเรามีช่องทางคุณติดตามมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ Wachirayont รถมือ2หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ www.wachirayont.com และอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นั่นก็คือทาง Channel ของเราค่ะ YouTube Wachirayont Channel จ้า
ใช่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะคันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับโทรมาได้เลยที่
จ้า เบอร์ 0969911444 ค่ะ
และ 0969911666 ครับ
สายด่วนมาหาพวกเราได้เลยนะคะ ที่ Wachirayont รถมือสองค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราสองคนขอเพลิดเพลินนะแล้วก็โอ้โหขอความสบายเต็มที่กับรถคันนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนผมไปสบายก่อนละกันนะครับโหโชคดีนะหลับสบายไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะฮะ